มีสิทธิ์ได้วอลขาดไหมวะ น่าจะได้นะ น่าจะไหวนะ มันหกมากูก็หกมาดิ มากูใส่ก่อนเลย ใส่ก่อนได้เปรียบ ใส่ก่อนได้เปรียบ เอาดิ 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 ไม่เปิดตีเหรอ เปิดตีดิ เปิดตี เปิดตีเหี้ยอะไรเวลาเลือดนิดเดียว เฮ้ย ซิว ซิวเปิดประเด็นว่ะ เอา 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 ได้ ซิวได้ มึงไล่กูไปแล้วเลือดกูไม่เต็มเหรอ เชื่อไหมว่าที่ซิวต้องมาตรงนี้ ซิวต้องมาตรงนี้ นั่นมันมาจริงๆด้วย มึงเจอกู โอ้ยโง่ เฮ้ย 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 เอาไหวนะ ไหวนะ ไหวนะ ในป้อมก็ไม่หวั่นมา ไม่หวั่นนะ อันนี้ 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 นี่ล่ะ กูไม่ตาย กูไม่ตาย ได้ป้อมตัวด้วยนี่ ได้ป้อมตัวด้วย เอา เอา เฮ้ย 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 ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย ซิวไล่ว่ะ ซิวไล่ว่ะ ไม่เคยหวั่น ไม่เคยหวั่น มาดิ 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 กลัวอะไรแล้ว มา มึงมาดิ สี่ตัว ไม่เอา ให้กูไปแล้ว กูไปแล้ว ไปแล้วเว้ย <laughs> เฮ้ย อารามล็อก อารามล็อก นี่เป็นไง กูบอกแล้วเพื่อนกูมาช่วย ขอบคุณครับที่ช่วย มันมีประเด็น ประเด็น เข้าไป โอ้ มึงอย่าหนีเข้าป้อมสิ มึงถอยหลังมา ถอยหลังมา กลับไปสวน กลับไปสวน <laughs> อารามล็อก ล็อก ล็อก มาดิ สวย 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 นี่จบแล้วจ้า จบแล้วจ้า ไม่รอแล้ว ไปแล้วจ้า ไปแล้ว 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 จบ กูจะจบ กูจะจบ กูจบ เอ้า ไอ้สัส